อ้าวว่าไงกลับมาที่ part สองอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมยูกิคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ultraman Club Kaijuu Dai Kessen นั่นเอง อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยแม่งเมื่อกี้เดินใกล้มันเกิน map มันลื่นน่ะ Twin Tail Twin Tail Twin Tail map มันลื่นน่ะเออ โอ้โหเบมซา โอเคหัวใจใหญ่ อุ้ยบอลตันอีกแล้ว เดินใกล้มันก็ไม่ได้นะผมเชี่ย เฮ้ย โอเค ชิบ ฝ่าดงโอเค หัวใจใหญ่โอเค ชิบ อ่าหัวใจใหญ่เหมือนเดิม ถือว่าเยี่ยมครับ โอเค มันโดดกันยังไงวะให้มันแบบไปถึง คือผมเลยบอกว่าเกมนี้มันโดดยากเฮ้ย เกือบแล้วไงอี Twin Tail ไอสัตว์ โอเค อือหือมองไม่เห็นเมื่อกี้ เอาอีกแล้วครับไอของแบบนี้อีกแล้วครับเฮ้ยชึบ อุ้ยมันยิงปกติมันยิงดอกเดียวไม่ใช่เหรอทีละดอก แม่งยิงสองดอกติดกันเลย เฮ้อคุณนึกว่าจะมีตัวไหล เฮ้ย ชึบ ชึบ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ เดินชนเสียเลือดปะนั่นไงไม่น่าหาเรื่องเลยกู เออ เฮ้ยกูรู้แล้วทำไม โอ้ย เกือบแล้ว กูไม่มีทางจะมาตายอย่างนี้หรอกใช้ถัง E กัน โอ้ด่านอีกหนึ่งนาทีชิบหาย ข้างล่างมีอะไร เฮ้ยพิกมอนว่ะ โอเค โอเคมันไม่นับเวลา เอ้ย โอเค ได้ถัง E กลับมาหนึ่งหนึ่งถังนะครับผม นึกว่าจะยิงโดนไอ้แดงทันเมื่อกี้แม่ง เอ้ยไม่ได้แดก โอ้โหเกือบแล้วทวินเทล อือหือ เอา ไอสัตว์เบลตันกวนตีนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบวิ่งรีบวิ่ง เร็ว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  ลูลูลู อุ้ยเชี่ยอุ้ยซุป เฮ้ยเชี่ย ลู ลู เฮ้ยจะกระโดดเก็บหัวใจแม่งไม่ทัน สัตว์เอ้ย เอาแล้วแบ็คคิง แต่แบ็คคิงมันพ่นไฟไม่ใช่เหรอทำไมมันกลายเป็นพ่นน้ำแข็งแทนเออ อุ้ยเชี่ยมันมีแบบนี้ด้วย ลืมเลยนะเนี่ยสแลชได้ปะ ชึบเอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยแบ็คคิงตายแล้วครับ เยี่ยมมากเลยอุลตร้าแมนมึงทำหน้าที่ดีอีกแล้ว เดี๋ยวแจ็คก็จะกลับดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด แล้วแหละ กูขอร้องกูขอชีวิตเพิ่มหน่อยชีวิตกูเหลือศูนย์แล้ว เออกลับมายิงแค่ที โอ้โหรอบนี้เบลตันว่ะ แล้วแม่งยิงตัวใหญ่ไม่ทันเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหเป็นคอมโบ เฮ้ย ไม่ไม่มีอะไรให้กูเลย ไม่มีอะไรให้กูเลย อะไรวะ เอาเงิบดิ เอาเงิบดิ เฮ้ย อะไรวะ ไม่มีอะไรให้กูเลย อ้าว เอสคิลเลอร์ เออเชี่ยตกใจแม่งนิ่งเฉยเลย อยู่ดีๆมันก็จากเดินธรรมดากลายเป็นว่ามันไปเป็นสายยิงเฉยเลยครับ แสดงว่ามันต้องไอ้นี่ได้ ผมว่าผมน่าจะเล่นไม่ถึงเอสแล้วแหละ เล่นถึงนะแต่ไม่ได้สู้กับบอส ผมว่าได้สู้กับยาพูแน่เลย เพราะว่า เอสคิลเลอร์มัน เอสคิลเลอร์มันเป็น monster ธรรมดา แสดงว่า คงได้สู้กับไอ้นั่นน่ะแหละ ชึบ อืม ชึบ มุ้ยเกือบแล้วไง โอ้ยเด็กเหี้ย ไอสัตว์กระโดดทำควยอะไรหัวร้อนนั่นน่ะ บาบาร่าวะ โอเค คือชึบ โอเค ชึบ อุ๊ยอุ๊ยแมง โอเค อือหือเกือบแล้ว ข้างบนน่าจะมีพิกมอนนะ เอ้ย มีถัง E แทนว่ะ ดีดีดี ถือว่าได้ของดี อีกเก้า อีกหนึ่งนาทีครึ่ง ต้องรีบวิ่งอะ โอเค ผมว่ามันจะรำคาญตรงเอสคิลเลอร์ว่ะ เชี่ยกวนตีนแล้ว เออ วันอัพ ว้ายกวนตีนกูแล้วนี้ โอเค ชึบ เฮ้ย พิกมอน ฟึบ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นึกอะไรหนุกๆออกแล้ว เฮ้ย ทำได้ไงวะ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นจะทำได้ อ้าวเชี่ย มันต่อยไม่เข้าเลยนี่หว่า ไอ้สัส แม่งกูโดนเกมต้มเลยไง โอ้เกมแม่งต้มกูจนเปื่อยเลย โอ้โห เกือบ โอเคครับ วิ่ง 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 น่าจะด้านซ้ายนะ ด้านขวาแหละถูกแล้ว เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ย ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ อะไรวะ เป็นใครใครก็งงอ่ะ เฮ้ย อันนี้งงอ่ะเนี่ย ชึบ อะไรวะ เนี่ยตรงนี้มันไม่มีอะไร แม่งเอ้ย กูรู้แล้วทำไมกูไม่ผ่านด่านนี้ นั่นหัวใจใหญ่แม่งก็หายไปไวอีก มันต้องโดดได้สูงกว่านี้ดิ เอาล่ะ กลับมาตรงจุดเดิมนะครับผม เฮ้ย ไม่ต้องสนใจเสียงเฟซครับ เฮ้ยเจ้าอ๋อ เป็นไงล่ะ รอบนี้ใช้จอยเล่นนะผม กระโดดพิ้วเลยแหม่ ผมเพิ่งรู้วิธีปรับจอยให้ของ Emulator นี้ครับ ไป ลุยกันต่อ ชึบมา ไม่ได้แดกครับผมจังหวะนี้ กระโดด ฟึบฟึบเอ้ย จิบไป อ่า เป็นไงล่ะ เรามีการ auto save ไม่หรอก ไม่ auto หรอกมือกูนี่แหละ เขาเรียกว่า quick save เออ เขาเรียกว่า quick save และ quick load โอ้เอสคิลเลอร์ เอสคิลเลอร์ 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 โอเค save นะผมอึชุบ งอ มาถึงแล้วครับ มีคนบอกว่าอยากให้ผมใช้สเปเซียมเผด็จศึกบอสนะผมได้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมจะเคยถึงไอ้นี่จริงๆนะน่ะ เผด็จศึกไม่ได้แล้ว ต้องใช้อุลตร้าสแลชเอา เพราะว่าเนี่ยมันมีขยายร่าง ผมจำได้ว่ามันมีอะไรคุ้นๆเกี่ยวกับการขยายร่าง ชึบ แต่มันก็ยากนะ ชึบ อุ้ยชิบปาย ต่อยแม่งเลย ยิง <laughs> เหลือแค่ไอ้จิ๋วแล้วครับ อือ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 อึสอึสเออเฮ้ยอุ้ย อืมอืมเป็นไงล่ะ เฮ้อตายซะไอฮิปโปลิโต แฮ่แฮ่ คือผมมันมีปุ่มกระโดดแบบ กระโดดค้างใช่ไหมแล้วก็มีกระโดด คือมันมีแบบ A ค้าง B ค้างด้วยอ่ะของ Emulator อ่ะเออผมก็เลยแบบ มึนเลย แป๊บ อ่า ซึ่ง มันไม่เกี่ยวกับดาวในระบบสุริยะเลยครับ เพราะแม่งรูปร่างเหมือนดาวเสาร์กันเกือบทุกดาวเลย นี่เป็นดวงดาวแห่งไฟนะผมเขาบอกว่างั้นนะ เป็นอะไรอย่างเกี่ยวกับไฟนี่แหละ แต่ผมว่าน่าจะของแท้ว่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับบาบาร่าวะด่านนี้ มันด่านทาโร่ ซึ่งที่อันตรายคือเหวเยอะมาก เหวเยอะมากครับด่านนี้ เฮ้ยโอ้โหตกใจ แล้วเกี่ยวอะไรกับแค่นี้เนี่ย ซึ่งมอนจะอึดขึ้นนะครับ ชิบหายไม่มีนี่ด้วยเหรอ อุ้ยชิบ อืม กูลงแบบนี้ก็ได้ กูไม่แคร์ อุ้ยชิบ อ้าว จำกัดได้สามอันเหรอ อุ้ยเชี่ย อ๋อ มันไม่ใช่เหว มันสุดท้ายมันก็เป็นไอ้เนี่ย โอเค เกมนี้ต้องใช้ความสามารถไม่พอ ต้องแข่งกับเวลา อุ้ยเชี่ยแม่งตกใจ เฮ้ย โอเค แน่ อย่าคิดว่าจะได้แดก ทำหน้ามึนเดี๋ยวเหอะ งอพลิ้วพลิ้ว อุ้ยเชียบ ไม่มีอะไรครับผม อะไรนี่ อ๋อ เก็บหัวใจใหญ่อันดีกว่า โอเค เก็บง่ายครับ เก็บง่าย จี จี easy มาก ฟึบโดด ฟึบฟึบฟึบ อุ้ย อีบาบาร่าตกใจหมดเลย โอเค ฟึบ ปิ้ว เอาล่ะ <laughs> คิดว่าพิกมอนผมจะไม่เกรียนมันเหรอ ไม่มีทาง ได้อะไรมา สงสัยได้นี่คืนมั้ง ไม่เป็นไรหรอก เราไม่เกรียนก็ได้อันนี้ อ่า โอเค ฟึบฟึบ เอ้ย เชี่ยลืม อันนี้เกรียน <laughs> ลืม ปุ่มสามเหลี่ยมผมตั้งไว้ว่ามันคือกระโดด เป็นแบบปุ่ม ปุ่ม บี ค้างอ่ะ อุ้ยเชี่ยข้างบนแม่งลวกได้ด้วย เออ ลืมไปเราไอ้นี่นี่หว่า ถัง E เต็ม ต้องใช้ก่อนอะ ไม่ค่อยต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่นะ ผมบอกเลยว่า skill การกระโดดผมกากมาก ใครบอกเกมนี้ง่ายนี่ไม่ง่ายนะผม อุ๊ยชึบแม่ เอาจริงๆนะ เว้ย เว้ย เออ โอเค ฟึบ ฟึบ ชึบ ชึบ โอเค อุ้ยชิแม่งปลาเต็มหัวกูเลย อุ้ยเชี่ย เมื่อกี้มันน่ากลัวมากครับ ยิ่งเราอยู่ใกล้มันจะยิ่งออกเร็วขึ้นครับ โอเค น่าจะได้สู้กับบอสแล้วอันนี้ นี่ไง อันนี้เราก็โดดรัวๆเลยก็ได้ครับ เอาจริงๆโดดรัวๆเลยก็ได้นะ แต่ว่ามันจะมี มันมีน้อยอ่ะไอ้พวกอันที่มันจะแบบ จะมาขัดอ่ะ นั่นน่ะ อันนั้นอ่ะ ตัวขัดการกระโดด แต่ผมว่าเล่นปกติเหอะ เฮ้ยหรือ โอ้ย ตกใจ นึกว่าเมื่อกี้ต้องกระโดดเอง ผมไปดูแบบ มานึกว่าต้องกระโดดเองนะเนี่ย อุลตร้าแมนหมายเลขหนึ่ง อึส อะไร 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 วิเชียตกใจ เฮ้ย อึไม่ตายครับผม คือมันไม่มีหลอดเลือดให้เราดูนะ อืมไทยแลนด์หน้าตามึงอับปีมากเลย อุ้ย โอเค อ้าว อันนี้ผมเซฟค้างไว้ตรงนี้เหรอเนี่ย ชิปป่าย สมมุติว่าชนะได้ป่ะเนี่ย วิเชีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ดีแล้วรอบนี้ไม่เสียถัง E ครับผมไม่เปลืองประหยัดครับประหยัด ไม่มีใครบอกซะหน่อยว่าห้ามโกงอ่ะนี่ด่านต่อไปเราต้องช่วยเลโอนะสปอยแม่งเลย ทาโร่แม่งเกือบจะโดนปิ้งแล้วไง ปลาเส้นอบแห้งไหมละมึง ของแท้เลยนะ อ่านี่ได้ลุย นี่ แน่ได้ถัง E ฟรีครับซึ่ง ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันตันอะ ไม่รู้เพื่ออะไรนะผมยิงไปเล่นๆ เฮ้อสุดท้ายมันก็เต็มหมดแล้วนะผมน่าจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าด่านเลโอนี่เป็นเชี่ยอะไรที่แบบปวดหัวมาก